สวัสดีจ้าพี่น้องกราบสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนมื้อนี้ เนาะ มื้อนี้มากับไฟมากับไฟ ในบรรยากาศฝนตกพี่น้อง ฝนตกแต่มื้อวานนี่ ค่ะ เอาเอาเอา ข้างหม้อต้มมะเขือ ต้มมะเขือป่นมะเขือ บรรยากาศฝนตก ฝนตกฝนตก ก็มันมึงแม่แล้ว ขัวแม่งแม่ที่เขาไต่อยู่หน้าแล้วพี่น้อง นี่แต่แม่งขี้ซ่อนเลย อันนี้คือสุกแล้วเรียบร้อย แม่เราก็ใส่รสดีใส่ผงนัวนี่แหละ ธรรมดาอันนี้เขาปิดแก๊สแล้วเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันสุกแล้ว ขัวแม่ง
บ่ค่อยได้หลายดอก
ได้มื้อละถ้วยเนาะ
มันก็สวย
ได้บ่หลายคันมื้อใดลมมื้อใดฝนนี่ก็แห้งบ่ได้เลย
อันนี้ไฟเห็นบ่
โอ้ยแม่ไข่ ท้องเหลืองอ่อนเลาะอยู่
ไฟ ไฟ
เสร็จแล้ว ก็สิรอป่นบักเขือของเฮาให้เจ้าห่อเขาไปส่งพ่อ ฝนก็ตก ตกแต่เมื่อวานเมื่อวานก็ทั้งลมทั้งฝน มื้อนี้ก็ ตกมาอีกจักหน่อย พู้นยายนั่งอยู่หน้าบ้านพู้น ไปไสบ่ได้ฝนตก จืนหมด กีซ่อนกีซ่อนพี่น้องว่าแม่นกิหลีดเด้กีซ่อนทั้งกีซ่อนทั้งกิหลีดนั่นล่ะแต่ว่าส่วนมากกีซ่อนสิหลายกว่า แมงกีซ่อน
อะไรมาอยู่หน้าเบิด
อิหยัง
อันนั้นใส่กับข้าว
กระปุกบ่กระปุกไปใส่ไปเมื่อวานเด้
เดี๋ยวของมาสองอัน
บ่
เอา
เทลง ใส่ถ้วยก็สิได้พอดี ได้ถ้วยพอดีพี่น้องพอบ่ได้ซื้อเขาเจ้าซื้อก็บ่แม่นสิสี่สิบพู้นบ่ซ้ำนี่สี่สิบห้าสิบพู้นเด้นี่ ยุบน้อยๆหนึ่งก็ซาวบาทได้คันขัวแล้ว เออเออเออฮ้อน ไข่มันเห็นบ่ นี่เห็นบ่นี่ กีซ่อนบ่แม่นไข่มันได้ไข่กีซ่อน อืม นัวๆได้รสดี อืมตัวนี้ไข่ปะ กีซ่อนไข่
ไปหน้าบ่รู้ไปอยู่ดอกว่าเพิ่นสิมาส่งเด็กอยู่
บ่ ก็พออยู่อยู่เด้
บ่สิเอาเงินไปจ่ายเขาเจ้า
อืม ต้มมะเขือ เราบ่มา
มาเอาเงินมาให้ เอาฝาที่งุ้มนะลูก
ต้มบักเขือป่น ใส่กับปลาทู
เอาฝาที่งุ้มแม่นะ
ป่นใส่ปลาทูแต่ว่าสำหรับน้องบีคันน้องบีเฮ็ดกินผู้เดียวน้องบีสิบ่ใส่ปลาเด้พี่น้อง น้องบีเป็นบ่มักแบบบ่มักใส่ปลาทูบ่บ่มักป่นใส่ปลา มักป่นใส่แต่บักเขือโดดๆเลยนะน้องบีมักแบบนั้น แต่ว่าอันนี้เรากินหลายคนเราก็เลยใส่ปลาไปนำพี่น้อง ป่น ต้มไว้ให้มันเปลี่ยนสีพู้นล่ะ ให้มันสุกๆ ฝนก็ตก รินซะแซะซะแซะอยู่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหน้าบ้าน บรรยากาศหน้าบ้านของเรา ก็เปียกกระจืนจักหน่อย ฝนตกฝนมันไม่ใหญ่แล้วนาง นางคำข้าง นางเฮ็ดหยังบุ อย่าม้างถ้วยเด้อ ม้างถ้วยม้างซ้ำเฮ็ดหยัง ตกเปียกอยู่จั่งซี้แล้วมันเป็นพายุพี่น้อง พายุเข้าทั้งฟ้าทั้งฝนฮ้อง ทั้งฟ้า บรรยากาศบ้านเฮากะ หลังจากที่สงกรานต์ เสร็จสิ้นไปโดยที่บ่ได้ไปเล่นไสดอกสงกรานต์ สงกรานต์ก็อยู่แต่เรือนไปไสบ่ได้พี่น้องโควิดระบาดทั่วประเทศ โอ้ควายผู้ใดคือขึ้นนะแม่
เป็นห้อง
เอามันคือขึ้นไปพุ่นบัดนี้
นั่นแหละ
เพิ่นปล่อยบ่ โอ้เพิ่นบ่ได้ล่ามคือเฮา
พยายามแม่ใหญ่ดอก
บ่ สี่โตเลยเด้นั่น
นี่ช่วยแล้ว โอ้ลง
ควายก็บ่อยากตากฝนคือกันล่ะ ก็สิบ่ฮ้อนแหน่มื้อวานกลางเว็นจนน้องบีบ่ได้ออกไปนาเลยพี่น้องว่าสิออกไป เฮ็ดเวียกอยู่เรือนแล้วว่าสิออกไปกินข้าวทุ่งไปบ่ได้เลยบ่อยากตากฝนไปเลยโอ้ยบ่อยากตากแดด ฮ้อนคัก ฮ้อนแรง ล้างถ้วยกวาดเรือนเฮ็ดหยังแล้วแล้ว ตาเลาอาบน้ำไปสี่เที่ยวมื้อวานนี่ซั่วซั่วฝนสิตกมา เอ้า น้องบีก็เอาน้ำใส่พื้นนอนเปิดพัดลมอีกก็บ่เย็น ตกบ่ายมาบ่ายสองบ่ายสามก็แม่นว่าฝนตกแต่แท้มันฝนสิตกมันเลยร้อน จืดนะจักหน่อยเตียงก็สินอนบ่ได้มื้อนี้ มันฝนตกเนาะ คันมันบ่ตกเราก็เอาสาดปูถูออกอยู่ดีก็นอนได้เย็นคือเก่าพี่น้อง คาดว่าน่าจะตกอยู่มื้อมื้อโอ้ยลงสาซะเนาะนี่ เฮ้ย ไปไป อย่ามันลงสาเป็นสาประปาที่เราใส่น้ำมานะพี่น้อง บ่อยากให้มันมานอน มันสิเหม็น
แต่ว่ามันเห็นง่ายฟัง
แม่นมันแฮ่งไล่ไป คันลงสานี่ก็ส่ำเราอาบน้ำน้ำควายเลย เพราะว่าเราใส่น้ำประปาอยู่นี่ นี่เป็นน้ำประปา มันเห็นน้ำมันสิมานอนนั่นแหล้ว
มันคือนอนน่ะ
แปรงฟันก็อยู่นี่เฮ็ดหยังก็อยู่นี่หมด ลงนี่ก็คือเรียบร้อย โอ้ทางหน้าเราคือแหล่แท้บัดนี้ เป็นเบิ่งบรรยากาศทางหน้าน้องบี พ่ออยู่หน้าบ่เอาควายออกเลยมื้อนี้พี่น้องพู้นอยู่ทางหน้า แหล่ ใบมะขามใบนี้ก็กำลังโป่ง เบิ่งมันหาวไปพุ่น เขาเจ้าเลี้ยงควายเขาเจ้าบ่มัดเนาะ
ปล่อย
เพิ่นเลี้ยงควายปล่อยคือจั่งแถวบ้านดงจั่งซี้เต็มอยู่ เป็น
แต่แม่เลยเขาเจ้ามัด
ห้าสิบหกสิบตัว
ก็เลยบ่ไปใส่
อืม
แม่ใหญ่ก็เจ้ามัดไว้ ลูกมันมันเลยบ่ไปใส่
หญ้าถืกฝนก็กำลังแตกเดี๋ยวก็ว่าหน้าฝนพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงบ้านมื้อใดแม่
ต้นทุน
ยี่สิบเอ็ดบ่
อืม
โอ้มีแต่แนวพร้อมกันเลยตัวนี้ เป็นเลี้ยงบ้านเลี้ยงเลี้ยงปู่ตาก่อนลงนาพี่น้องวันที่ยี่สิบเอ็ด ปกติซุปีก็มีหมอลำปีนี้มันโควิดก็อาจจะบ่มีเนาะ
สองปีแล้ว
สองปีแล้วที่ที่โควิดมา บ่มีหมอลำบ่มีหยังให้มึง เลี้ยงปู่ตาเลี้ยงปู่ ข้าวปู่ สิลงนาลง ดำนา บรรยากาศคือบรรยากาศตอนดำนาเลยพี่น้อง ฝนตกดินจั่งซี้ อันนี้เพิ่นก็ไถหุดไปแล้วเรียบร้อย พามาได้ทำกำทำกลาง บรรยากาศ บ่ฮ้อนมื้อนี้บรรยากาศชุ่มๆจักหน่อย เนาะ หลังจากที่น้องบีบ่ได้อัดคลิปหลายมื้อ ฮ้อนหลายอัดคลิปบ่แม่นว่าสิอัดได้ง่ายๆเด้พี่น้อง ซั่วสิเรียบเรียงคำเว้าได้ซั่วสิ คิดพ้อได้เทื่อละคลิปยากอยู่เดะ บ่ค่อยได้อัดโดนแล้วสิเป็นอาทิตย์กว่าล่ะ ฟ้าฮ้อง โอ้ยน้องบีไปก่อนพี่น้องฟ้าฮ้อง ฟ้าซุมื้อมันแฮ่งเป็นตาย้าน เนาะ ไปไปก่อนขอบพระคุณพี่น้องหลายที่ติดตามน้องบีพาอ้วนพี่น้องไปเฮ็ดกับข้าวก่อนบ่ได้ถ่ายให้มึงดอกตอนเฮ็ดเพราะว่าฟ้ามาแล้ว มันฮ้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ลำลาไปก่อนกราบสวัสดีจ้าพี่น้อง